นี่เราก็เดินธุดงค์มาตั้งไกล จนมาถึงริมแม่น้ำ เดี๋ยวเราต้องหาที่ปักกลดนั่งพัก นั่งกรรมฐานสักระยะหนึ่ง แล้วค่อยเดินทางต่อก็แล้วกัน เอามันตรงนี้แหละ โขดหินตรงริมน้ำนี่แหละ นั่งกรรมฐานตรงนี้แหละ
หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยผมที
เจ้าโผล่มาทำอะไรหรือ
หลวงพ่อช่วยผมที ผมอยากเป็นมนุษย์
เจ้าจะให้อาตมาช่วยอะไร
ผมอยากเป็นมนุษย์ ผมถูกกักกันในแม่น้ำนี้มาหลายพันปี หลวงพ่อช่วยผมทีครับ
อ๋อ เจ้าอยากเป็นมนุษย์ จะให้อาตมาช่วยให้เจ้าเป็นมนุษย์ใช่ไหม
หลวงพ่อช่วยผมทีครับ
งั้นได้ เตรียมรับพร เดี๋ยวอาตมาจะช่วยเจ้าให้ได้เป็นมนุษย์ก็แล้วกัน โอมนะโม ขอให้เจ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์
ผมขอขอบคุณหลวงพ่อมากครับ ที่ให้ผมได้เป็นมนุษย์สมใจ หลังจากที่ถูกกักกันมาหลายพันปี ผมขอบคุณหลวงพ่อมากครับ